พามาชม Raptor คันนี้ที่อัปเกรดระบบเสียงแบบเต็มขั้นนะครับ มีแอมป์สี่ตัวนะครับ ทางด้านหลังมีลำโพงหน้าแบบสามทางด้วยงบประมาณมากกว่าครึ่งล้านบาทครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงใน Raptor คันนี้ บางคนคงเห็นไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ แต่คันนี้ครับเข้ามาเติมครับ เติมใหม่ เอาให้สุดกว่าเดิมเลยครับ ก็คือของเดิมเป็นลำโพง สาม ทางอยู่แล้ว มี DSP amp มีซับตู้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามาไม่สุดคันนี้นะครับ เห็นทางหน้าไหมครับ นี่คือแอมนะครับ แอมป์สี่ Channel แบบตัวท็อปของ Helix สี่ ตัวครับ เป็น สี่ Channel เนี่ยสามเป็นแอมขับ sub อยู่หนึ่งและมี DSP ที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับ เรียกว่าเป็นการ redesign ใหม่ ผมว่าทุกคนคงสงสัยแล้วครับว่าผมจะใส่แอมขนาดใหญ่แบบนี้ สี่ ตัวใน Raptor ยังไงผมพาชมครับ ก่อนพาชมระบบข้างในนะครับ ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ คือไฟเนี่ยผมทุกคนเริ่มสงสัยแล้ว แล้วไฟต้องทำยังไงครับ แน่นอนกำลังไฟจะต้องมากเพียงพอเพื่อให้สามารถขับระบบใหญ่แบบนี้ได้ แต่ว่าด้วยรถที่มีขนาดไซส์แบบจำกัด เราไม่ใช่งานแข่งขันที่มีแบตเตอรี่แยกต่างหากได้เนี่ย ฉะนั้นเราต้องทำให้แบตเตอรี่หลักเนี่ยเป็นแบตที่มีคุณภาพสูงกำลังไฟแรงครับ ตรงนี้มีการเปลี่ยนของ Optima ใส่ลงไปนะครับ เป็นเบ้าเดิมแต่ว่าเรา redesign เรื่องเกี่ยวกับการยึดตรงนี้ plate ใหม่ทั้งสิ้น โดยมีการใช้สายแบตเตอรี่เบอร์ศูนย์เกรดดีมากๆเนี่ยเพื่อยิงตรงไปที่ชุดด้านใน แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยทางด้านหน้าเราจะมีชุดฟิวส์แบบพิเศษ เพื่อ protect ระบบก่อนด้วยนะครับ แอมป์สี่ตัวนะครับถูกวางอยู่ในตำแหน่งเบาะหลังที่เรา redesign ใหม่คือตรงนี้เราทำเบาะขึ้นใหม่เลยนะครับ ก็คือใช้โครงเดิม แต่เดี๋ยวผมจะวางให้ดูว่าวางยังไงยังสามารถนั่งได้และพับเบาะได้ด้วยครับแอมป์สี่ตัวครับก็คือเป็น Helix C Four เนี่ยไล่เรียงแล้วครับมี C One หนึ่งตัวเนี่ย C Four สาม C Four หนึ่ง ตัวนี้แอมป์นะครับถ้าเป็นสี่ Channel คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณ สี่ คันนี้ขับลำโพงด้านหน้าเนี่ยเป็น สาม ทางใช้ หก Channel ก็คือแอมป์สี่ Channel ตัวหนึ่งนะครับ มีตัวหนึ่งเนี่ยขับเป็น bridge นะครับ bridge มาเพื่อเป็น สอง Channel แบบ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ เป็นบูฟเฟอร์คู่หน้านะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยขับคู่หลังนะครับ และมี center ทำเพิ่มด้วย center มีดอกแหลมด้วยเป็นยูโทเปียด้านหน้านะครับ และนี่คือแอมป์ขับ sub คือ สี่ ตัวนี้ก็คือจบครบนะครับ เรามีการเดิน wiring แบบซีเรียสเลยคือแบตมาฝั่งนี้นะครับ ground สายลำโพงเดินเข้ามามีตัวฟิวส์ปกป้องครบทุกอย่างนะครับ เรียกว่าเดินสายใหม่ให้มันสวยงามและเรายังสามารถวางเบาะได้ด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะว่ามันร้อนไหมคือเรามีรูระบายอากาศแล้วด้านข้างเนี่ยด้านข้างทั้งหมดเนี่ยมีรูระบายอากาศครบเลยครับอ่ะลองเอาเบาะมา อันนี้คือเบาะเบาะตัวเนื้อหนังเดิมที่เราใช้ของของเดิมนะครับ แต่ว่าเรามา redesign ใหม่แล้วเราสามารถวางลงไปอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้อ่ะปึ๊บจนสุดนะครับอ่ะแล้วลงไปปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับคำถามแรกคือนั่งได้ไหมนี่ผมนั่งให้ดู มันนั่งได้ ปกติพิงเบาะปกติง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นั่งได้เลยนะครับ แต่ไฮไลท์ยังไม่จบนะ คือพอเบาะมันลงแล้วเนี่ยเรายังสามารถพับได้อ่ะเราพับหน่อยครับ นี่ยังสามารถพับ แล้วกลับเหมือนเดิมได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับทีเดียวอ่ะตรงนี้เนี่ยเรามีอะไรอยู่ด้านหลังบ้างคืออันนี้เป็นของเดิมก็คือที่ทำไปเป็นซับวูเฟอร์ขนาด สิบ นิ้วนะครับของ เจ แอล เป็นตู้ที่เป็นหลักสร้างบิวขึ้นมาใหม่นะครับยังสามารถพับเบาะกลับได้ทางด้านนี้นะครับจะมีตัว ดี เอส พี นะครับและเดี๋ยวจะมีเดินต่อสายเข้ากับตัว Player ที่เป็นตัวของ WiiM Pro Plus ด้วยเพื่อเล่นไฟล์ดิจิตอลตรงเข้าสู่ ดี เอส พี ด้วย Optical ครับอ่ะลองพับกลับครับ เรียบร้อยนี่แข็งแรงนั่งได้ ทางด้านหน้าจะเป็นของเดิมที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้ให้มันจบทั้งคันไปเลยครับก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นลำโพงสามทางตัวท็อปของ Focal รุ่น Utopia M นะครับเราก็คือบูฟเฟอร์ใส่ที่ประตูเสียงกลางเสียงแหลมคือตอนนี้คอนเซปต์คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้อยากให้บังทัศนวิสัยในการขับขี่มากนะก็เลยเลือกติดตั้งในสไตล์แบบนี้คือตรงนี้นะครับเดิมทีเป็น grille เสียงแหลม เราไม่ได้เจาะนะเราแค่ถอดออกแล้วเราสร้างสิ่งใหม่เนี่ยเอาไปครอบ นั่นหมายความว่าอนาคตถ้าจะขายรถสามารถเอา grille เดิมมาใส่ได้นะครับก็ทำเป็นดอกแหลมตัวท็อปของเขาส่วนตัวเสียงกลางเนี่ยเราเอาตัวหูช้างเนี่ยมาปั้นดีไซน์ใหม่นะครับใส่เสียงกลางแต่ว่าอันนี้ลูกค้าตั้งใจที่จะไม่ใส่ grille นะครับเพราะว่าเขาชอบดีไซน์ของตัวดอกมันดูสวยดีก็คือตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพราะนั้นเวลาปิดลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะแนบแล้วมันดูเข้ารูปสวยได้เสียงเวทีเสียงร้องที่ลอยเด่นโดยที่ไม่ได้บังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับส่วนต่อมาคือตัว center นะครับ center เนี่ยดูเหมือนเดิมๆนะแต่ว่า center นี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นแค่สามนิ้วที่เป็นยูโทเปียตัวท็อปเหมือนกันแต่ลูกค้าแบบก็อยากให้สุดอ่ะก็เลยให้เราใส่เสียงแหลมลงไปด้วยนะครับเรียกว่าเป็น center ที่มีทั้งกลางทั้งแหลมครบตรงนี้เรามีการ redesign ใหม่ในแง่ของการยึดติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้แต่ grille ด้านนอกสังเกตไหมครับมันคือชิ้นเดิมเสียงยังคงออกได้ครบถ้วนครับชิ้นต่อมานะครับอันนี้ก็คือเรียกว่างาน craft สวยงามเลยที่ใส่แว่นนี่เห็นไหมปิดไปนี่คือดูเดิมๆเลยนะครับพอเปิดมาปุ๊บนี่คือตัว controller ที่เป็นตัวควบคุมตัว ดี เอส พี ครับจะปรับเสียงระดับเสียงได้ปรับ gain ปรับ sub ปรับ level และคันนี้เล่นสองซอสนะครับ High Level ก็คือ Main Master กับสองคือผ่าน WiiM Pro Plus ก็คือเป็น Optical ก็สามารถเล่นตรงไปได้เลยอย่างนี้ครับก็ควบคุมได้แล้วก็ปิดเก็บง่ายๆสวยเนียนๆครับทางด้านหลังนะครับเป็นลำโพงแบบแกนร่วมนะครับที่ใช้รุ่นของ เค ทู ที่เป็นซีรีส์ Evo ตัวใหม่ครับเป็นแบบแกนร่วมอยู่ด้านหลังติดตำแหน่งเดิมง่ายๆก็คือจริงๆแล้วเน้นด้านหน้าเป็นพิเศษครับทีนี้การเล่นบนรถคันนี้นะครับเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยคือเดิมทีเนี่ยมัน standard มากคือเล่นผ่านวิทยุเดิมได้อันนี้ง่ายๆเนาะเป็นเป็น master ปกติแต่ว่าคันนี้มีการใส่ตัวสตรีมเมอร์นะครับของ WiiM Pro Plus ลงไปเพราะว่าต้องการเล่นไฟคุณภาพสูงแบบ Hi-Res แบบเต็มคุณภาพนะครับแล้วตรงเข้าสู่ ดี เอส พี เลยไม่มีการสูญเสียและออกสู่แอมเลยนั่นคือวิธีการเล่นของคันนี้ครับแบบนี้ง่ายๆมากครับก็คือเราเข้าไปที่ตัว WiiM นะครับปั๊บนี่ นะครับผมทำ network ง่ายๆเลยก็คือใช้จากสมาร์ทโฟนเนี่ยเชื่อมต่อเลยนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ WiiM ขึ้นมาแล้วผมจะไปที่ Tidal นะครับเพราะว่าตัวนี้มันรองรับเป็นฟังก์ชัน Tidal Connect อยู่แล้วผมก็เล่นแล้วผมก็ play เลยแบบนี้ปุ๊บข้ามมาปั๊บมาผมที่ WiiM ปั๊บโผ play ง่ายๆ แต่ว่าคันนี้ผมอาจจะไม่ขอบันทึกเสียงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวอะคริลิกตรงนี้ผมอยากให้ลูกค้าเห็นมันตอนแบบสมบูรณ์แบบ เพราะถ้าเกิดเราต้องบันทึกเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องนั่งนี่ แล้วเดี๋ยวกราฟิกนั่งนี่ แล้วเดี๋ยวต้องบันทึกเสียง ผมกลัวเดี๋ยวอะคริลิกมันเป็นรอย อยากให้ลูกค้าเห็นความสมบูรณ์แบบในการทำงานที่เราทำให้ก่อนนะครับ ว่าเราตั้งใจทำคันนี้อย่างไรบ้างครับ ทั้งหมดนี้คือรูปแบบของการอัปเกรดคุณภาพเสียงแบบขั้นสุด คือไม่ว่าโจทย์ของคุณน่ะมันจะสุดทางแบบไหนเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีไอเดียหลากหลายแบบที่จะสร้างให้กับคุณได้อย่างคันนี้เดิมทีเนี่ยด้วยข้อจำกัดแรกมันคือ ดี เอส พี แต่นั้นก็ตัวดีนะครับ เป็น วี แปด Ultimate Amp มันก็แรงดีอยู่แล้ว แล้วมันถูกซ่อนแบบ Simple Simple แต่ลูกค้าเขาก็อยากไปสุดนะครับ อยากได้ แอมป์ คือ แอมป์ มันต้องยอมรับว่า Dynamic เนื้อเสียงของ แอมป์ ยังไงมันก็ก็มันมันน่าหลงใหลจริงๆครับ แต่ว่าการที่จะเอามาใส่บนรถแบบนี้ ซึ่งแบบโหพื้นที่อันจำกัด คิดยังไงจะเอาแอมป์ สี่ตัวบนรถ มี ดี เอส พี หนึ่งตัว มี sub มีอะไรเงี้ย เราต้องมานั่ง redesign กันว่าเราทำยังไงให้มันสามารถติดตั้งได้อย่างสวย การใช้งานของรถยังคงใช้งานได้นะครับ และมันสามารถทำให้ระบบที่ลูกค้าตั้งใจเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นผมเชื่อว่านี่คือคอนเซปต์ที่เราสามารถที่จะสร้างระบบเสียงอันแบบเหมือนในฝันที่จบของเขาเลยคือแอมป์ท็อป ดี เอส พี ท็อป ลำโพงท็อป ท็อปทุกสิ่งอย่างแล้วสามารถอยู่บนรถคันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้การขับขี่ของรถคันนี้นะครับเต็มไปด้วยความสุขของการฟังเพลงที่เต็มคุณภาพที่เขาอยากได้ครับ ไม่ว่าคุณอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงในรถของคุณในสไตล์แบบไหนในงบประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แบบหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักหลายแสน เกือบครึ่งล้านหรือ หนึ่ง ล้านก็แล้วแต่ที่ Humming ของเรามีทุก solution ที่ตอบโจทย์การใช้งาน มีสินค้าที่หลากหลาย เราคัดเกรดแบรนด์ต่างๆ เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ความคุ้มค่าของเงินที่คุณจ่ายทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แล้วก็มีเรื่องของการ installation ที่สุดคราฟแบบนี้ครับคุณครับ ร้านเราอยู่บนถนนนะครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ